คุณลืมเรื่องราวที่ผมพูดก่อนหน้านี้ทั้งหมดไปก่อนนะ
เอา
ไปมันไปมันใจเย็นคือจริงๆเป็นกลยุทธ์ของผม
ลืมเลยเหรอ ครับ
คือการที่ผมแบบชี้สมัครเนี่ย
อือฮึ
ชี้ใครสักคนหนึ่งเป็นแพะว่าผมเช็คแล้วเนี่ยเพื่อดูพฤติกรรมการโหวตทุกคนใช่ไหม
อืม ครับ
การโหวตมันถูกแบ่งเป็นสองฝั่งถูกป่ะ
น่ะ
ฝั่งพวกคุณสองคนกับฝั่งนนกุลผมอุปมาอุปไมยได้ว่าพวกคุณสองคนเนี่ยเป็นหมาป่าหรือไม่ก็นนกุลเป็นหมาป่ากับหมักมีสองช้อยแต่ผมไม่ได้พูดออกไปถูกป่ะเมื่อคืนผมเลยเลือกเช็คก็คือนนกุลนนกุลออกมาเป็นอย่างนี้ และนนกุลปกป้องสมัครเชื่อผมไหมเชื่อผมไหม
พี่
โหวตนนกุลเนาะ
ตาตาแรกพี่เช็คใคร
ได้
โหวตนนกุลไหม
แต่กูไม่ใช่หมาป่า
จ้าโหวตนนกุลไหมล่ะ
กูอยากโหวตนนกุล
หมาป่าทางนู้นเปล่า
แต่ว่าไม่ไม่ใช่ผมจริงๆถ้าไม่งั้นแผนมันคืออันนี้คือลูกหมาป่าแล้วนี่คือลูกหมาป่าถ้าฆ่าปุ๊บไอ้เหี้ยเติ้ลได้เปรียบ
เอาจริง
ตอนนี้หมากขึ้นไอ้เฮียเติ้ลแล้วนะ ขึ้นไอ้เฮียเติ้ลได้เปรียบ
คือ นนกุลเป็นลูกหมาป่าแล้วเติ้ลเป็นพ่อ เพราะไม่งั้นอ่ะ เติ้ลจะให้ฆ่านนกุลก่อนทำไมฆ่าผมก่อนก็ได้นี่ถ้าคิดว่าผมเป็นหมาป่าเนี่ย
ทำไมอ่ะผม ผมไม่ได้เลือกผมไม่ได้ดูคุณ
อ่ะก็พี่ไม่ได้ดูผม
ผม ผมแค่หย่อนเหยื่อไป
อ่ะถ้าพี่ก็ก็ตรงฝั่งนู้น
หย่อนเหยียบไปแล้วผมเชื่อ
ไม่
เอ้ย
ติดติด
พวก
ผมจะฆ่าเขา
พวกคุณอ่ะไม่ไม่
ไม่ได้เชื่อคุณ
ไม่ไม่ผิดอยู่แล้วที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะคุณไม่มีข้อมูลอะไรเลยถูกป่ะ
ครับ
ใช่
เอาเติ้ลออกไปเลยไหมข้อมูลเยอะจัง
ใช่ งั้นแสดงว่าคุณก็ไม่ใช่หมาป่าดิ
ก็ผมไม่ใช่ไงกูจะฆ่าผมไม่
งั้นมึงก็เชื่อกูสิงั้นก็เชื่อกูดิ เชื่อกู
ไม่อยากจับมือกับมึง
เชื่อกู
ตอนนี้จบกันจะเลยจับมือกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
กูไม่อยากจับมือกับมึง
ถ้า กูไม่รู้นะเพราะกูยังไม่ได้เช็คมึง